Move out to grab the cheese.
เล่นไหนดีวะเล่นห้องไหนดีวะ ห้องอาหารก็ได้ เฮ้ยยาใส่ตายาวอาร์ต โอเคสวยสวย The New Art มาวันมาขวดแรกก็ล่อยาแปลงร่างเลยเยี่ยมจริง โอ้โอ เค
A mouse has been rescued.
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้สุดยอดเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
โอลาฟโอลาฟ โอลาฟแยกกับลูซี่หน่อยเพราะแมวมันจะได้ว่าติดโอลาฟไงไอ้ระเบิดพีชีพด้วย สวยสวยสวยอาร์ตเพื่อนล้มอาร์ตเพื่อนล้มรับที่จรวดห้องอาหารห้องอาหาร ดักเลยดักเลยดักเลยอาร์ตดักเลยโอ้โอ้โอ้ The New Art The New Art ของจริงว้าวโอ้ของจริงของจริงเฮ้ยอ้าวอ้าวไม่น่าชมเลยแตกเลย สวยทำไงดีอาร์ตทำไงดีอาร์ตยาสุบเอ้ยไม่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  อาร์ตพี่เชื่อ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 มันมี charm มันมี charm ที่จรวดอาร์ตมันมี charm ที่จรวดมันมีนี่เอ้ย something โอ้ โอเค ช่วยด้วยอาร์ตแปลงร่างชุบไม่ได้ช่วยด้วย อันเก็บจัดการก่อนเก็บจัดการก่อนเก็บจัดการก่อนจัดการไงโอ้ลาบ ไม่นะไม่นะ อาร์ตอาร์ตอาร์ตคือความหวัง เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 ไม่อยากเชื่อสายตาไม่อยากเชื่อสายตาแต่ว่าตอนนี้พี่ล้มอีกแล้วพี่ล้มอีกแล้วโอ้โห อาร์ตอาร์ตเอาว่ะอ้าว <laughs> นี่ the new art the new art
A mouse has been tied to a rocket.
ช่วยไปเลย อ้าวโอ้ นึกว่าคำนวณไว้ละนึกว่าคำนวณไว้ละโอ้จบละจบละ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
เฮ้ย บ้าบอโยนไปมัดได้เฉยโอลาฟช่วยเพื่อนก่อนลูกโอ้มันโยนยังไง ของมันวะ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้กระบวนท่าการโยนนี่มัน อะไรกัน
A mouse has been rescued.
เย่เยี่ยม โอ้แย่ละ
Bye, have a great time.
สวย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 อย่าลงอย่าลงอย่าลงอย่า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  นิ่งนิ่งไว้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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอ้ สวยถ้าโจมตีไว้โอเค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 โอลาฟจังหวะนี้แมวไล่อยู่ดันได้ดันได้ดันได้ดันเลยดันเลยระเบิดควันดันให้จบจบไปเลย เอ๊ะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อย่าทำอะไร The New Art ของพี่อาร์ตหนีอาร์ตหนีเร็ว สวย ดันจบได้ดันจบบี
A mouse.
FallDy ฉายแววช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้ไหมออกขวามางั้นออกขวามา ปุ๊บ
A mouse has been rescued.
โอลาฟหนี โอเคสวยสวยโอ้ โอ้ยโอ้โหมันเห็นได้ยังไงวะเนี่ยโอ้แม่งวิ่ง4 คูณล้านมาเลย บ้าบอมากบ้าบอมากไปเลยไปเลยอาร์ตขึ้นไปช่วยเลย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  ไม่เป็นไรทิ้งชุดเกราะไปทิ้งชุดเกราะไปแมวมันอันนี้แหละแมวมันไม่นั้นหรอกแมวมันไม่นั้นหรอก เออไปเลยไปเลยเฮ้ยอาร์ตโอ้ขึ้นเหยียบเหยียบเหยียบแถบกระโดดทีเดียวกระโดดทีเดียวขึ้นมาช่วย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 อาร์ตลูกลูกโอ้
A mouse has been rescued.
The new art ของจริงยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้
A wedge of cheese has been pushed through.
เค เคเคเล่นเลยเล่นก่อนหายเลยเล่นก่อนหายเลยสวยสวยรอมานานแล้วที่จะเกมเนี่ย ไล่กันอยู่ได้โดนสักที โอเคโอเค เล่นได้เล่นได้เล่นได้โอ้โห โอ้ทุกคนแม่งอย่างพร้อมใจอ่ะ
Retreat!
แม่งอย่างพร้อมใจอ่ะเคเควิ่งไปชั้น2ซ้าย อะไรไงก็ได้รอแล้วล่ะรอละรอละ โอลาฟไปก่อนโอลาฟไปก่อนอ๋อได้ไหมเฮ้ยแมวไล่โอลาฟว่ะ โอเค แย่แล้ว เฟรมช่วยได้เฟรมช่วยได้เฟรมมียาหายตัวเฟรมมียาหายตัวเฟรมไป โอ ลาฟโอเคไม่เป็นไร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 
A mouse has been
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย สวยสวย โอเคโอเค โอเคโอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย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  โอเคโอเคสวย
Bye, have a great time.
แมวต้องถอนซ่อมแมวต้องถอนซ่อมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเคโอเค โอเค โอเค ยังรอดได้ไงวะเนี่ย แย่ละแย่ละ แย่ละ แย่ละเฟรมแย่ละเฟรมแย่ละทุกคนเฟรมแย่ละเฟรมแย่ละ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอชี่รอดจริงว่ะรอดจริงอ๋อรอดจริงรอดจริง อ๋อเอาจริงมะเนี่ยเอาจริงมะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่น่าพูดเลยตายละโอเคเฟรมตายละ โอเคเตรียมใส่เกราะชุบเฟรมได้เลยทุกคนเฮ้สวยสวยสวย สวยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว วิ่งยาวเลยวิ่งยาว เลย
A wedge of cheese has been pushed through.
สไลด์หายตัวไหมสไลด์หายตัวตรงนี้นะสไลด์หายตัวตรงนี้ อาร์ตอาร์ตอาร์ตมันอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ อาร์ตอยู่ทำไมวะ โอเคไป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 สวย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 ไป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  โอ้
Right.
แมวอยู่ไหนว่าแมวอยู่ไหนว่า บางทีเราไม่ต้องถามหาแมวทุกครั้งที่ออกก็ได้ <laughs> โอเค นี่ไงเจอแล้วแมวเก็บเค้กไปแล้ว2น่าจะเป็นห้อง1 2โอเค Duplicate server ทีมงานเขาจะมี duplicate server ซึ่งเอาไว้สำหรับ develop ทำการ develop อยู่แล้ว แล้วก็เขาจะค่อนข้างแบบโคลนเซิร์ฟเวอร์หากันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
Bye, have a great time.
สายอ๋อเกินเกินเกิน โอเคแม่อยู่ข้างล่างเอาละไม่แปลงร่างก็พอขอบคุณ อีกแล้วเหรอมึงเอาตั้งแต่ขวดแรกเลยเหรอกูถามจริงๆเถอะไอชิปมึงเอา โอเคโอ้โอ้เสียดายเสียดายไอ้ปลุกราชาได้นะจริงๆเฟรมกดเกาะทันโอ้สวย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 อ่ะสวย สวย
Bye, have a great time.
สวยสวยสวยโอ้ my god โอ้ my god โอเคสวย สวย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 อ๋อเอ้ยเอ้าทำไมไม่ทันได้จบอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม
There's a crack in the wall.
โอเค โอเคโอเคโอเคสวยเลย
Help me!
ไม่ให้ลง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  ช่วยด้วยชนชนชนนะเอาชนชนจริงชนจริง ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ